สวัสดีค่ะน้องๆค่ะวันนี้นะคะเราจะมาอ่าฝึกนะคะการขายของออนไลน์นะคะทุกคนก็มีสมาร์ทโฟนกันอยู่แล้วนะคะทีนี้เราจะได้มารู้กันว่าเราจะใช้สมาร์ทโฟนในการขายของออนไลน์อย่างอย่างไรนะคะวันนี้เราได้อยู่กับท่านอาจารย์ชาตรีนะคะกบัวแก้วอ่าเดี๋ยวจะให้อาจารย์เนี่ยเขาสอนวิธีการขายขายของออนไลน์ให้กับเรานะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ชาตรี
สวัสดีครับน้องรัฐครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้อาจารย์ชาตรีเนี่ยอ่าสอนน้องๆเกี่ยวกับเรื่องการขายของออนไลน์อะค่ะว่ามีวิธีการทำอย่างไรอะคะอาจารย์
น้องรัฐต้องการแบบ ยากหรือแบบง่ายครับ
เอาแบบง่ายๆค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวตามไปดูกัน
ค่ะงั้นเราตามกันไปเลยนะคะ
พร้อมแล้วเรามาลงขายกันเลย เริ่มต้น ถ่ายรูป สินค้าที่เราจะขายนะครับ ของอาจารย์ ขายผลไม้นะฮะสมมุติว่าเราจะลองขายมะม่วงนะก็ถ่ายรูป ผลมะม่วงไว้แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปดูว่าเราจะขายกับแอปพลิเคชันอะไรนะปัจจุบันก็มีแอปพลิเคชัน ที่ให้ขายออนไลน์ฟรีๆอยู่หลายแอปด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการอย่างง่ายแบบน้องรัฐว่านะครับ ก็ตัวนี้เลยครับขายดีนะครับ ง่ายแล้วก็ ผลไม้นะฮะขายฟรีด้วยนะครับ ก็เราก็เลือกเปิดแอปขายดีนะครับ เปิดแอปมาปุ๊บเราก็ลงขาย แล้วก็มาเลือก Marketplace นะครับ แล้วก็เลือกรูปที่เราถ่ายไว้ มีอยู่สามรูปนะครับ ก็เลือกเลยอย่างเร็วเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มหัวลูกศรถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งชื่อ ว่าเราจะขายอะไรนะครับก็ อาจารย์ลองขายมะม่วงนะครับ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่นะว่าเป็น อ่าเป็นผักสดผลไม้ นะครับ แล้วก็มา ระบุประเภทว่าเป็นผลไม้นะก็รายละเอียดก็ไล่ตามมาขายกิโลละสิบบาท นะฮะ ความต้องการก็คือขายนะสภาพสินค้าก็คือมือหนึ่งผลไม้ต้องมือหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็ให้รายละเอียด เพิ่มเติมไปนิดนึงนะมะม่วงโชคอนันต์ ปลอดสารพิษนะครับปลอดสารพิษอืม ราคา กิโลกรัมละ สิบบาท ที่เหลือก็นะตามที่เราลงทะเบียนไว้นะข้อมูลจะขึ้นมาตรงนี้นะครับก็จะมีจังหวัดอำเภอแล้วก็เบอร์ติดต่อเสร็จแล้วก็ลงขายครับ ลงขายเสร็จก็จะมี ประเภท การขายให้เราเลือกนะครับก็คือถ้าเลือกแบบฟรีก็ด้านบนเลยครับเป็นการขายในโซนทั่วไปนะฮะเสียตังค์นะครับ ก็ สามสิบวันสิบบาทก็อยู่ในพรีเมียมนะครับถ้าเป็นแบบฮอตเลยก็สามวันสิบห้าบาทเจ็ดวันยี่สิบบาทสิบสี่วันสามสิบบาทนะโอกาสการขายก็แตกต่างกันออกไปนะอันนี้เบื้องต้นเราทดลองขายของออนไลน์เราก็เลือกฟรีไปก่อน นะ มาแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ยืนยันการดำเนินการ นะเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราต้องการขายอะไรเพิ่มเราก็กด ลงขายเพิ่มถ้าเราต้องการไปดูประกาศของเราเราก็ไปที่หน้าประกาศของฉัน นะครับ ในส่วนของหน้าประกาศเนี่ยก็จะมีรายการ นะรายการให้เราตรวจเช็คอยู่นะรายการที่เราลงใหม่เนี่ยจะต้องรอตรวจสอบก่อน ว่าสิ่งที่เราลงเนี่ยถูกกฎหมายไหมนะครับผิดเงื่อนไขของ เอ่อทางแอปพลิเคชันหรือเปล่านะถ้าไม่ผิดเงื่อนไขก็รอประมาณสักสามชั่วโมงนะครับก็ ระบบก็จะ ตรวจสอบผ่านแล้วก็จะมาอยู่ในช่องของออนไลน์ถ้าอยู่ในช่องของออนไลน์แล้วเนี่ยอย่างอันเนี้ยอาจารย์ประกาศขายกระป๋องน้ำไว้อันหนึ่งนะถ้าอยู่ในช่องของออนไลน์แล้วช่องนี้นะใครที่เข้ามาค้นหา กระป๋องน้ำก็จะเจอ สินค้าของอาจารย์นะครับหรือถ้าเราต้องการที่จะแชร์สินค้าของเราเนี่ยไปใน Facebook ไปใน ไลน์ เนี่ยเราก็กดปุ่มแชร์ได้เลย นะก็สามารถที่จะแชร์เข้าไปในกลุ่ม ไลน์ นะเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มช่องทางในการ ขายของได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเราคงได้ประโยชน์นะครับ
เป็นไงบ้างครับน้องรัฐง่ายอย่างที่อาจารย์ว่าไหมครับ
ง่ายมากเลยค่ะ ก็หวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้นำไปใช้ในการใช้ขายของออนไลน์กันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ชาตรีมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับ
ที่ ที่มาให้อ่าความรู้แก่น้องๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ